สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันครับ สาวกาฬสินธุ์ขับเก๋งถึงสี่แยก คิดว่าเป็นทางตรงไม่แตะเบรกพุ่งชนรถตู้พลิกคว่ำเจ็บกันระนาว เมื่อเวลา 06:00 น. วันที่ 5 กันยายน ร้อยตำรวจโทสนั่นโคตนนท์พนักงานสอบสวนสภ.เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีรับแจ้งมีเหตุ รถยนต์ชนกับรถตู้ส่วนบุคคลมีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนมากเหตุเกิดที่บริเวณแยกตัดทางเข้าโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาภายในซอยโพสารหมู่ 6 ตำบลนาเกลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี หลังรับแจ้งจึงรุดไปตรวจสอบพร้อมด้วย เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่าง บริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยาที่เกิดเหตุพบรถตู้ยี่ห้อโตโยต้า สีขาวทะเบียนฮนฮูบใบไม้ 9503 กทม.สภาพพลิกคว่ำตะแคงข้างได้รับความเสียหายตรวจสอบภายในรถตู้มีผู้รับบาดเจ็บจำนวน8นาย เจ้าหน้าที่จึงได้พยายามช่วยเหลือออกจากตัวรถเพื่อทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนเคลื่อนย้ายนำส่งโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยา3รายและโรงพยาบาลพัทยาเมโมเรียล3ราย รวมส่วนที่เหลือ2รายได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยใกล้ กันพบรถยนต์ยี่ห้อนิสสันอเมร่าสีเทาดำทะเบียนขไข่ทธง5477ชลบุรีสภาพด้านหน้าพังยับเยิน ชนอัดติดอยู่กับรั้วกำแพง ข้างทางโดยมีหญิงสาวเป็นคนขับได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย ทราบชื่อต่อมาคือนางสาวสุภาพรเวียงคำอายุ31ปี ชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ สอบสวนนางสาวสุภาพรให้การว่าตนขับรถมาจากซอยสะอิ่งพอมาถึงจุดเกิดเหตุไม่รู้ว่าเป็นสี่แยกจึงขับมุ่งหน้าตรงไปทางโรงพยาบาลกรุงเทพ พัทยาจนมารู้ตัวอีกทีก็ชนกับรถตู้แล้ว เข้าอย่างจังส่วนตนเองได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย ด้านนายปฐม ปั้นบุญชูอายุ38ปีคนขับรถตู้ให้การว่าได้พาญาติเดินทางกลับจากจังหวัดโคราชมาตามเส้นทางถนนสุขุมวิทพอเลี้ยวเข้าซอยโพสารด้านสุขุมวิทตนก็ขับมาตามปกติจู่ๆรถยนต์คันดังกล่าวพุ่งออกมาจากซอยสะอิ่งการ์เด้นด้วยความเร็ว ก่อนที่ชนเข้าบริเวณด้านท้ายของรถตู้จนรถหมุนและพลิกคว่ำ จนทำให้ญาติที่นั่งมาในรถจำนวน8คน ได้รับบาดเจ็บดังกล่าวภายหลังจากการตรวจสอบและสอบสวนในที่เกิดเหตุอย่างละเอียดแล้ว เจ้าหน้าที่จึงได้บันทึกภาพในที่เกิดเหตุไว้เป็นหลักฐาน ก่อนดำเนินคดีตามขั้นตอนกฎหมายต่อไป